ผิวน้องนัทนี่คือแบบ
แบบแบบ
ขาว
เออ
แบบไหนนะ
ดูผิวหนูนี่คือแบบว่าโดนแดดบ้างไหมครับเนี่ย นะฮะ
โดนบ่อยครับ
โอ้โดนบ่อยแต่นี่ไง ทาครีมกันแดดประจำไงก็เลยไม่มีปัญหาเลย
โดนแดดบ่อยๆอ่ะเธอจะร้อน แต่ถ้าโดนเราอ้อนอ่ะเธอจะรักครับ
ครับ
นี่พี่แม็กทาเสร็จแล้วขออนุญาตขิงนิดนึงครับผม
ครับผม
ได้ได้เอามา
ครับ
ขิงให้ดูหน่อย
ขิงยังไงดี
แหมน่ารักมากเลย
ขิง ขิงว่าเนื้อเขาแบบว่าเหมือนน้ำไม่เนื้อหนะแล้วก็ซึมกับผิวง่ายมากก็ได้เลยนะครับ
ใช่ใช่ครับ
เป็นยังไงไหนให้คุณแม็กดูหน่อยสิ
บอกเลยว่าผิวแบบเรียบเนียนมากขึ้นนะครับผมแต่ว่าจากการที่ผิวเนียนอยู่แล้วเนียนมากขึ้น ผิวขาวอยู่แล้วก็แบบว่ากลมขาวกลมมากขึ้นนะครับ
กลมว้า
ขาวกลม
ขาวกลมกินเยอะครับ
แบบว่า ขาวแบบ
กระจ่างใส
ขาวโกล
ขาว
ขาว
อ๋อโก
ขาว
ขาว glow
ล
โกล
ขาว glow
อ๋อขาวโกลโอเค
ใช่
ขาวกลมเออนะ เป็นยังไง
ครับ
ขาวโกลขึ้น
ดีดูซึมไวบอกเลยว่าใช้เถอะดีจริง
นี่
ครับผม
นี่
แต่ผมเชื่อว่าทุกคนมีอยู่แล้วแหละ
ใช่
ใช่
แต่ถ้าหมดก็ต้องมาซื้อนะครับมิลเล่
ใช่
ใช่ครับผม
ครับผม
เพราะว่าต้องมาซื้อเพราะว่าเดี๋ยวซื้อไม่ทันนะเดี๋ยวโซเอาครับ
ตัวนี้อ่อนโยนบำรุงผิวซึมไวนั่นเอง
ครับผม ครับ
ครับ
สลับกันบ้าง
primer ต่อไหม
นี่ต่อด้วย primer เลย
จัดไป
ไพรเมอร์
โอ้ย
โอ้โห
นี่เลยครับผม
แน่นอนเวลาเราลงเนี่ยลงเป็น
มาครับ
step 1 step 2ได้เลยนะเพราะว่าเขาทำมาเพื่อคู่กันจริงๆ
ครับ ใช่ครับ
จริงๆเราใช้ตัวครีมกันแดดอย่างเดียวก็ได้สำหรับคนที่แบบอาจจะไม่อยากแต่งหน้าเลย
ดูเลย
แต่ว่าถ้าใช้ primer เนี่ยมันทำให้ผิวหน้าของเรามันอีกเลเวลหนึ่งอ่ะผมเลยแนะนำว่าถ้าใช้คู่กันคุณจะเห็นผลได้แบบ
นี่
รู้สึกเหมือนที่เราเห็นผลเลยอ้าว
เรามาดูอีกเลเวลหนึ่งกันเลยไหมครับพี่ปี
นี่ดูอีกเลเวลหนึ่งเลยครับ นี่ โอ้โห
โอ้โห
อุ้ย
ตอนนั้นเยอะๆอยู่นะ
นี่นะฮะ
ครับอุ้ยแต่ขาวขึ้นเลย
นัดกดปั๊มเดียวเลยนะ
อ่ะเดี๋ยวให้คุณแม็กลองเทียบดูนะ
ใช่ครับ
นี่นี่นี่
นี่
โอ้โห
นี่
ต้องบอกก่อนนะว่าเมื่อกี้เป็นการ
นี
ใช้ primer ที่กดออกมาเยอะมากนะ
่ ครับ
แต่สังเกตดู